สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับส้มโตโต้คาร์ที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์นะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำสมาชิกใหม่ของเรานะคะ สวัสดีค่ะขออนุญาตให้ลูกค้าแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ชื่อเอมค่ะ
ค่ะ คุณเอมวันนี้คุณเอมมาซื้อรถอะไรคะ
ค่ะ Toyota Camry ค่ะ
Toyota Camry เนาะอะไรคุณเอมรู้จักโตโต้คาร์ได้จากสื่อไหนคะ
ค่ะ เอ่อในเว็บไซต์ วัน ทู คาค่ะ
ในเว็บไซต์วันดูคาเนอะแล้วอะไรทำให้คุณเอมตัดสินใจซื้อสดคันนี้คะ
ค่ะ เอ่อเพราะว่ารถสวยด้วย ประกันแน่นด้วยค่ะ แล้วก็บริการดีค่ะ
กัน ค่ะ อันนี้คุณเอมตัดสินใจนานไหมคะ กว่าที่จะซื้อรถคันนี้
เออก็ไม่น่าจะเกินชั่วโมงมั้งคะ
<laughs> แค่ชั่วโมงเดียวเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็คุณเอมมีอะไรให้ทางศูนย์รถยนต์มือสองโตโตโต้คาร์ปรับปรุงไหมคะ
ไม่มีให้ปรับปรุงนะคะ อยากให้รักษามาตรฐานนี้ไปเรื่อยๆค่ะ แต่ถ้ามีคนตั้งใจก็จะแนะนำมาที่นี่เหมือนเดิมค่ะ
ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ งั้นส้มขออนุญาตให้คุณเอมประเมินนะคะว่าศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์จะเป็นมาตรฐานที่ลูกค้าวางใจได้ไหมนะคะ โดยที่ส้มจะนับ หนึ่ง สอง สาม นะคะถ้าได้ให้คุณเอมชูนิ้วขึ้นแล้วบอกโตโต้คาร์สุดยอดถ้าไม่ได้ก็ยืนสวยๆแบบนี้ได้เลยนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ขออนุญาตนับนะคะหนึ่งค่ะสองค่ะสามค่ะ
โตออโต้คาร์สุดยอดค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ
ในฐานะที่ส้มเป็นตัวแทนศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ขอให้คุณเอมรับรถไปแล้วเฮงๆรวยๆเจริญยิ่งๆขึ้นไปนะคะขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ